กลางอาณาเขต อารามสงฆ์ซ่อนมัน
เช็ค1 2 3ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมในช่อง NP ไม่มีสาระ Channel นะครับ กับ เกมที่มีชื่อว่า ROV นะครับ พบกับผมนะครับแอดมินเปิ้ลนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่น จัดลำดับกันสักหนึ่งตานะครับวันนี้ นี่จะลองมาเล่น Arduin กันนะครับ ได้ยินว่าปรับใหม่มา ไม่รู้ว่าจะโหดขนาดไหนครับ เราจะเล่นเป็น support แล้วกันนะครับ โอเค ตัดเข้าไปเลือกตัวละครเลยกัน โอเค เลือก Arduin มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดู skin ว่ามี skin อะไรบ้าง โอเค Nature Warrior โอเค สีนี้ก็สวยอยู่ มีอะไรอีก อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรวะ Off Has อะไร ไม่รู้ อ่านไม่เป็นนะครับ <laughs> โอเค ของก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ rune ก็จะเป็นแท้งนะครับ โอเค ของชุดแรก เดี๋ยวขอ ตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเค
จงต้อนรับ
โอเค เริ่มมาเลยนะครับ กำลังขออภัยเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยครับ โอเค เริ่มมา เดี๋ยวเราจะลงไปเลนไหนวะ เลนล่างกันนะครับ ของที่แรกที่จะเอาก็คือ support นะครับ เป็นล้างสถานะนะครับ ที่เราใช้ประจำกันนะครับ เดี๋ยวยังไม่มีอะไรนะครับ ไปก่อน เรื่อยๆ ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าปรับมาใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างโหดนะครับ เพราะว่าสามารถใช้ ท่าหนึ่งนะครับ ใส่คลิปหรือว่าใส่ พวก อะไรนะ ไอ สัตว์ในป่าได้นะครับ ทำให้สามารถใช้ เรียกว่า เขาเรียกอะไรอะ ใช้ท่าหนึ่งได้2ครั้งได้เร็วขึ้นนะ โอเค ได้ first blood มาเรียบร้อยนะครับ ไปต่อกันดีกว่า <laughs> เมื่อแต่อธิบายลืมดูเกม โอเค
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เอาทำอะไรวัยรุ่นทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะจะเอาอ่ะจะเอาอ่ะ ได้นะ ได้นะ ได้นะเอ้ยไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อนโอเค
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ไหว
ไม่ขนามือพี่เลย
เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะครับ
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
เกือบตายนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างถึงนะครับ ถ้า2ก็เปิดเกาะรู้สึกว่าจะ เหมือนหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ ท่าที่หนึ่งใช้ได้กับทุกอย่างนะครับ ยกเว้นป้อมแล้วก็กำแพงแล้วก็หญ้าอะไรนะครับ พวกที่เป็น creep เป็นอะไรนี่ใช้ได้หมดนะครับ creep ป่า creep lane หรือว่าศัตรูนะครับ ก่อนปรับนี้จะสามารถใช้ได้แค่ยังไงล้อเลี้ยวล้อเลี้ยวยังไง ล้อเลี้ยวโดนเก็บล้อเลี้ยวหิวนะครับ เข้ามาเอายอนในป้อมนะครับ นะต่อเลย เมื่อกี้ก็ แต่ก่อนนะครับ มันสามารถใช้ได้แค่กับฮีโร่นะครับท่าที่หนึ่งนะครับ ที่มันจะสามารถเป็นขั้น2ได้ก็คือต้องใช้กับฮีโร่อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ปรับมาใหม่คือสามารถใช้ได้กับ creep ป่า creep lane ได้หมดนะครับ เอ้ยยังไงถอย 2-1ไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อน เอานะสวนนะสวนนะ สวนได้นะโอเคเพื่อนมาแล้วนะครับเตรียมตัวสวนนะครับ ยังไงไม่กลับใช่ไหม ไม่กลับเดี๋ยวรอก่อน
กางอาณาเขต
ยังไงเอาได้นะเพื่อนมานะครับโอเค ulti มาเรียบร้อยนะครับสวนนะครับจังหวะนี้สวนไปเปิดเกาะไปโอเคตีได้มา1
อารามสงฆ์ซ่อนมัน
kill 2 kill เรียบร้อยนะโอเค ulti เรามาพอดีนะครับเอาล้อเลี้ยวมาทำอะไร ล้อเลี้ยวเอ้ยตายไหมตายไหมตายไหม เปิดเกาะทันนะครับ <laughs> เกือบตายนะจังหวะนี้ โอเคขอกลับมาก่อนนะ เฮ้ยเกือบตาย <laughs> โอเคยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น การเล่น support นะครับที่ดีก็คือเราอย่าไปกลัวศัตรูเยอะนะครับพยายามเดินอยู่หน้าเพื่อนนะครับอย่าไปอยู่หลังเพื่อนนะครับ เห็นบางคนหลายๆคนนะครับเล่นก็คือรอแต่อยู่หลังเพื่อนนะครับรอเข้าที่หลัง ดังนั้นมันไม่ถูกต้องนะเพราะว่า support เราต้องยืนให้เรียกว่าให้เพื่อนมั่นใจนะครับ <coughs> การยืนอยู่หน้าก็คือเป็นหน้าที่ของเราเลยนะครับ ช่วยรับ damage ช่วยเขาเรียกว่าเปิด fight กะจังหวะอะไรให้ดีนะครับกันเพื่อนให้ดีอะไรประมาณนี้นะครับคือหน้าที่ของ support เห็นใครหลายๆคนเล่นก็คือกลัวตายนะครับก็คืออันนั้นจะ กลัวตายก็คือดีอยู่นะครับแต่ว่า มันจะทำให้เพื่อนเสียจังหวะก็คือตัวเองไม่กล้าเข้าแล้วก็จะทำให้เพื่อนอีกก็ไม่กล้าเข้าด้วยนะครับเพราะเราเป็นตัวที่ เรียกว่าค่อนข้างมีเลือดเยอะและค่อนข้างถึกนะครับพยายามหาจังหวะเปิดดีๆให้เพื่อนนะครับ อย่ากลัวจนเกินไปนะครับคนที่เล่น support หรือแทงนะครับ ถ้าเราเล่นแบบไม่กลัวตายเล่นแบบให้ฝั่งตรงข้าม กลัวเราเพื่อนในทีมก็จะเล่นง่ายนะครับโอเคยังไงจังหวะนี้เปิดเลยนะเปิดเลยเปิดค่า2ตีไปตีไปได้ไหมไม่ได้นะครับ ไงไวโอ เพื่อนมานะครับซานิดมาถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ช่วยนะครับช่วยได้ไหมช่วยได้ไม่ได้นะครับโอเคเห็นเลือดน้อยๆเอาเลยเอาเลยนะครับไวโอยังไงบิงไปโอเคได้ไวโอมาแต่เราก็ตายด้วยซานิดนะโอเค <coughs> ซานิสนี่ก็เป็นตัวที่ ละลายเกาะแท้งตัวหนึ่งเลยนะครับ โคตรดีเลยนะครับซานิสถ้าครบ20 stack ตอนไหนนี่คือเรานี่ พวกเกาะหนาๆนี่แทบไม่มีผลนะครับกับซานิสนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ โอเคเริ่มมานะครับ ยังไงซานิสได้ป้อมเรามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคข้อดีของ support อีกอันหนึ่งก็คือเราอย่าไปกลัวมากนะครับพยายามเดินนำเพื่อนแล้วก็เปิดพุ่มเปิดป่า เดินหาเขาเรียกว่าโซนให้เพื่อนนะครับเพื่อให้มองเห็นได้ไกลนะครับ จะได้เล่นได้ง่ายนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าไปกลัวจนเกินไปนะครับเห็นใครบางคนหลายๆคนไม่ใช่ใครบางคนหลายคนเล่นก็คือกลัวตายนะครับไม่รู้จะกลัวทำไม โอเคล่าง มีประเด็นนะครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยนะครับ โอเคพระเอกกำลังจะมาเลยนะ ยังไงเพื่อนจะเอาไหม ไปเลยนะครับกด ไปเลยอันติใส่รอเลี้ยวนะครับได้ไหมจังหวะนี้ไม่ได้นะครับโอเคตามอย่างเดียว งั้นเอามีหน้าก็ได้มีหน้าไม่ได้นะครับงั้นเอาตัวใหม่ ยังไงสานิดเหรอเอาดิ สานิดเอาสานิดได้นะครับแต่เราก็ตายนะ โอเครอเลี้ยวได้ไหม ได้ไหมไม่ได้นะครับ ไป ค่อนข้างคัดจมูกนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเค แล้วก็ได้ซานิดมานะเมื่อกี้ เป็นยังไม่มีประเด็นนะครับเราก็เล่นเล่นไปก่อน ย้อนทำอะไรย้อนเคลียร์คลิปนะครับเคลียร์ไป โอเคเราเกิดเรียบร้อย ยังไงต่อ เราก็จะไปช่วยย้อนนะครับ ก็จะไปพาเอาป้อมกลางนะครับจะได้หรือเปล่านะครับ
ได้เวลาฮีโร่
โอเคศัตรูก็มานะครับเปิดไป ยังไงย้อนโดนนะครับย้อนโดนไม่เป็นไรเราช่วยย้อนตายไปนะครับยังไงมีนะตายนะครับ ไบโอ ไม่ได้นะจังหวะนี้ ปรับใหม่ขึ้นมานี้ก็ค่อนข้างดูดเลือดโหดแล้วก็ค่อนข้างถึกนะครับตัวนี้เล่นดีเลยนะครับเอาซานิด
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
<laughs> ที่โดดครับอันติไม่โดนยังไง โดนซานิดเจ็บไป เมื่อกี้เราอันติไม่โดนซานิดนะครับ <laughs> โอ้ยขำ ไง2-1โอเคตายไปนะครับเพียง ขอตอนนี้ก็อยู่ที่15-14นะครับเราก็ค่อนข้างนำอยู่นะครับ นำนิดหน่อยนะครับ สูสี โอเคขอออกเป็น Spear of Longinus ขอจะมี damage นิดนึงนะครับ พอเราถึกอยู่แล้วนะครับขอออกเป็นสาย มีเขาเรียกว่ามี damage สักหน่อยนะเพราะว่าเราอยู่หน้า fight เราต้องทำ damage ให้ได้สักนิดสักหน่อยนะครับโอเคโมทอสเอาไหมโมทอสไม่เอานะครับโมทอสถอย เคลียร์คลิปไป เคลียร์ไปเคลียร์ไปโอเคเคลียร์คลิปแล้วเราก็จะไปช่วยเพื่อนนะครับ ตีไปตีไป ตีไปตีไปโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวด้านล่างมีประเด็นนะครับเดี๋ยวเราไปช่วยนะครับ
ถอย
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว ยังไง ยังไงปาดไว้ก่อนหนึ่งที่ พระเอกมาแล้วจังหวะนี้
ได้เวลาฮีโร่
ซิกเกอร์ไปนะครับกาจะไปเอาไวโอไม่ได้นะครับ โดนกันทั้งคาดิสทั้งมีหน้าโอเค 2-1 ก็ไหวนะไหวนะมาดิ ไม่มีใครเอานะครับถอยทั้งหมดนะครับโอเค ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ตีคลิปไปคลิปไปคลิปไป ตีไปโอเคได้คลิปเล็กมา ตีไป ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับฟาร์มไปก่อนนะครับ
Abyssal Dragon ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวเราจะไปเอาเขาเรียกว่า Dark Slayer กันนะครับเดี๋ยวเรามา ซุ่มกันเผื่อเพื่อนมาไหมโอเคฝั่งตรงข้ามเอา Dark จริงๆนะครับ เราก็กดรวมกลุ่มไปยังไงย้อนเปิดไปโอเค จังหวะนี้เอาครับตะลุมบอลกันแล้วยังไงยังไงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ ได้มีหน้ามาหนึ่งตัวโอเคเราก็ตายไปนะครับ ทีนี้โอ้โหโฟเรนติโนอยู่ด้านล่างนะครับไม่มารวมกับเพื่อนนะครับจังหวะนี้ก็เลยเสียเปล่านะครับ ไม่โดนครับวันนี้ โอเคยังไม่มีอะไรนะครับ
รวมตัว
เราก็กำลังจะเกิดนะครับ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ฟลอเรนติโนทำอะไรได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ฟลอเรนติโนลำไปลำไปลำไปได้นะครับฟลอเรนติโนจับ ไอ้จากการเราเรียกได้ครับโอเคเราเกิดเรียบร้อย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มาเคลียร์คลิปก่อนเลยกัน โอเคเห็นไหม บอกเลยดิวอินตีนี่ไม่มีถอยนะครับ สิ่งที่ทำให้เขาถอยหรือกลับบ้านได้ก็คือการตายนะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> มันต้องเล่นแบบนี้นะครับเราอย่าไปเล่น safe จนเกินไปนะครับ กล้าเปิดกล้าเสี่ยงนะครับถ้าเราเล่นแทงนะครับ หาจังหวะให้ดีแล้วก็เปิดให้เพื่อนให้ได้นะครับถ้าเราไม่เปิดนี้ก็เพื่อนก็คือไม่กล้าเข้านะครับโอเคจังหวะนี้เพื่อนโดนนะครับเราจะไปช่วยนะครับ ยังไงอันติไปเข้าไปโอเค เพื่อนเก็บได้ทั้ง2ตัวนะครับโอเคไบโอทำอะไรไบโอแหลมแหลมอ่ะโอเคไบโอโดนเก็บไปนะครับ ต่อด้วย Abyssal Dragon เลยนะครับโอเคกะจะจบให้ได้นะครับตอนนี้เอา Abyssal Dragon แล้วก็กะจะดันจบเลยนะครับ ไง ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ โอเคเราก็ยอมตี2คนนะครับข้างล่างเป็นไงข้างล่างไม่น่าจะมีปัญหาโอเครอเลี้ยวจะเอาอ่ะรอเลี้ยวไม่เอานะครับเดี๋ยวจังหวะนี้ เราจะไปเอาสานิด อันนี้โดนฟอร์เรนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตีตี
ฉันจะไปเลนมังกร
<coughs> เราก็จะเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเลนกลางนะครับโอเคเดี๋ยวเคลียร์คลิปให้เสร็จกันนะครับเคลียร์ไปเคลียร์ไป เคลียร์ไปโอเค ปรับมาใหม่ดูดเลือดนี่แรงมากนะครับตอนนี้อย่าให้ยืนกลางวงนะครับเลือดเด้งเอาเด้งเอาเลยนะครับโอเคจังหวะนี้ฮีโร่มาแล้วครับจัดการเลยนะครับอันติไปนะครับได้ไม่ได้ 3-1 จังหวะนี้ ยังไงยังไงได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้สักตัวนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับฝั่งตรงข้ามถอยนะครับฝั่งตรงข้ามน่าจะกลัวเรานะครับนี่มีการบอกว่ากลัวเราด้วย โอเคเดี๋ยวรอคลิปมานะครับ คลิปมาแล้วก็เราจะเอา ป้อมนี้เลยนะครับ โอเคเข้าป้อมเรียบร้อยกดท่า2ใส่ป้อมนะครับ ปาดไป1ที เจ็บนะครับฝั่งตรงข้ามโดนฝั่งเราโป๊กไปเจ็บนะครับเอาซานิสมาทำอะไรหายนะครับซานิสอยู่ดีๆก็หายนะครับ โอเคกดท่า2ใส่ป้อม โอเคเปิดแล้วนะครับยืนอยู่นะครับยืนให้ตีเฉยๆนะครับยืนตีธรรมดาตีธรรมดายังไง ยังไงพี่ยังไหวน้องเลือดพี่เด้งเลือดพี่เด้งโอเคอันตีไปไม่โดนนะพี่ เดี๋ยวรอคลิปมาเราก็จะจบเลยนะครับยังไงไวโอไวโอไวโอขึ้นมาก็กระบอกไปอีกแล้วนะครับไวโอ กดท่า2ใส่ป้อมนะครับโอเคตีตีตีน่าจะ จบได้นะครับ ยังไงตีตีอย่างเดียวตีอย่างเดียวตีป้อมอย่างเดียวตีป้อมตีป้อมโอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาอีก1ดาวนะครับเราก็ได้อันดับที่2นะครับ เป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับบายเจอกันคลิปต่อไปโอเคไปแล้ว